สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มีผลิตภัณฑ์ 2 ตัวมาแนะนำก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวหน้าเนี่ยแหละค่ะ ก็แทนได้ลองใช้ด้วยแล้วก็ได้รับมาจากทางแบรนด์ ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่ามันดียังไงค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการล้างหน้านะคะ ก็จะเป็น ตัวคลีนเครื่องสำอาง cleansing เครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ก็เป็นของแบรนด์นี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าแบรนด์ Hanajirushi ค่ะ ตัวนี้เป็น Deep Cleansing Lotion Moist นะคะ ก็เป็น Cleansing Lotion ที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ ก็แนะนำสำหรับคนที่ผิวแห้งและผิวผสมนะคะ ที่ต้องการความชุ่มชื้นในระหว่างการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็คลีนเครื่องสำอางนะคะ ก็ มีส่วนผสมที่อ่อนโยนมากๆเลยนะ ก็แทนก็เข้าไปหาข้อมูลในเว็บของเขามานะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ ไม่ผสมน้ำหอม
Oil free นะคะ แล้วก็ขออนุญาตอ่านโพยนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยตรงนี้ ก็ไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของเขามาเดี๋ยวแทนจะทิ้งเว็บไซต์ของเขาไว้ตรงรายละเอียดด้านล่างนะคะ ก็ไปเปิดดูกันได้เขามีรายละเอียดครบถ้วนแล้วก็มีแบบอะไรอะรูปภาพแบบครบถ้วนมากๆเลยอะค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ
แล้วก็ซึ่งราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา 299 บาทนะคะ ปริมาณ 180 มิลลิลิตรนะคะ ก็
ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับแบบว่าผลิตภัณฑ์ cleansing ที่แบบใช้แล้วแบบไม่แห้งตึงผิวไม่แห้งซึ่งแบบค่อนข้างจะหายากอยู่พอสมควรค่ะ คือมันยังรู้สึกให้ความแบบบำรุงกับผิวที่แบบฉันไม่ได้เช็ดออกไปหมดเลยแบบ
เครื่องสำอางก็หมดสารบำรุงก็หายอะไรเงี้ยความชุ่มชื้นก็ติดเกิดกับสำลีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ ตัวนี้คือแบบผิวมันชุ่มชื้นจริงๆก็แนะนำอยากให้เพื่อนๆไปลองนะคะ ก็ได้รับมาแล้วก็ได้ลองใช้จริงๆนะคะ ถึงได้เอามาบอกเพื่อนๆต่อกันนะคะ
ไม่มันชอบอะคือมันไม่ได้แห้งตึงแล้วแบบเจ็บผิวอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคลองดูกันนะคะ เดี๋ยวตามเว็บที่ทิ้งไว้ด้านล่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็ ลองเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ค่ะก็ สาธยายไปเยินเยอะเบิ้นเบอร์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวแรกไปแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงผลิตภัณฑ์ตัวที่2เลยนะคะ ตัวนี้ก็
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความชุ่มชื้นอีกเช่นกันนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมก็คือก็ใช้ได้รวมๆนะคะ เพราะว่าผิวทุกสภาพผิวนะคะ ต้องการความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ก็
ตัวนี้ก็คือนี่เลย เจ้าตัวนี้นะคะก็ชื่อว่า Amino Acid นะคะ Super Moisture Face Mask นะคะ ของแบรนด์ Hanajirushi เช่นเดียวกันค่ะ มา
ถึงกระปุกแบบใหญ่โตแบบกระปุกใหญ่มากเลยนะคะ กลิ่นลืมดมกลิ่น กลิ่นเดียวกับกลิ่น cleansing เลยค่ะ คือไม่ใส่น้ำหอมนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ ซึ่งแทนใช้เป็น sleeping mask นะคะตอนกลางคืน ที่เด็ดของเขาอยู่ตรงที่เวลาทา ทาให้ดู
เป็นน้ำๆแบบ moist moist เลยอะดูนะ
คือตอนแรกตื่นเต้นมากมันหายไปกับผิวไวขนาดนั้นดู
มันไม่ทิ้งความมันไว้บนผิวอะ คือแบบ มาร์คบางยี่ห้อแบบ sleeping mask บางยี่ห้อ
คือแบบเราทาใช่ปะตอนกลางคืนแล้วแบบนอนอย่างเงี้ยเหนียวหน้ามากติดหมอนติดผมตื่นมาแบบผมติดหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็นอะ
คือมัน เนี่ยมันหายไปกับผิวมันเป็นน้ำซึมเข้าไปในผิวเลยอะค่ะแทนจะแบบมีรอยลอกตรง
แบบร่องจมูกอะไรอย่างเงี้ยแบบ ร่องจมูกตรงเนี้ยแบบ มุมปากบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบตรงแก้มเวลาเราแต้มสิวแบบเป็นสิวแล้วแบบใช้ยาแต้มสิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะลอกพวกยาแต้มสิวมันจะกัดผิวเงี้ยค่ะก็
ใช้ตัวเนี้ยมาสก์ไว้ตอนกลางคืนแบบเช้าจะมีงานแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ 990 บาทนะคะ อาจจะดูราคาสูงแต่ว่า ดู ความแบบ ใหญ่ของมันด้วยนะ 220 กรัมนี้แบบใช้ได้เกือบประมาณ 4-5 เดือนเลยนะ คือแบบ เยอะมากอะอาจจะใช้แบบว่า 2 อาทิตย์ครั้ง เอ้ยใช่สิ อาทิตย์ละ 2 ครั้ง อาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะ
ที่กำลังหามาสก์แบบให้ความชุ่มชื้นแล้วแบบรวดเร็วซึมแบบเร็วๆแบบไม่ต้องแบบสมมติว่ามีงานตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยมามัวมามาร์กหน้าใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยกว่ามันจะซึมเข้าไปโอ้โหกินเวลาไปเกือบ20 นาทีครึ่งชั่วโมงเลยนะคะก็แค่ถ้าแบบมีตัวนี้ก็คือแบบแค่แบบแป๊บเดียวอะ10 นาทีอย่างเงี้ยมันก็ซึมไปหมดแล้วอะแล้วก็ล้างน้ำออกเงี้ยคือแบบไวกว่าตั้งเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าให้ไปลองหาดูนะคะก็
แทนทิ้งเว็บไว้เช่นเดียวกันเว็บเดียวกันเลย ก็เข้าไปดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ 2 ชิ้นที่เมื่อกี้แทนแนะนำไปนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ EP นี้ก็เป็น EP แรกเลย คลิปแรกเลยที่อยากจะทำเกี่ยวกับ สิ่งของที่แบบเฮ้ยอยากบอกต่อใช้ดีถูกใจอะไรอย่างนี้ คือแบบแนะนำให้ใช้แบบ คือมันดีจริงๆเลยมาบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วได้ผลนะคะ ก็เลยมาบอกต่อนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบหรือแบบอยากจะติชมนะคะ ก็สามารถทิ้งรายละเอียดไว้ข้างด้านล่างเลยนะคะ ก็ คอมเมนต์มาได้เลยแทนก็จะมาเข้ามาอ่านนะคะ แล้วก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ก็สำหรับคนที่ติดตามชมนะคะ ก็ขอบคุณมาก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 เลยค่ะ ก็ ฝากชมกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนี่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดก็เข้าไปกดนะคะ แทนจะพยายามทำคลิปมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ